วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ จัดตั้งเมื่อปี 2522 เพื่อขยายการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาเกษตรให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยจังหวัดกระบี่เป็นผู้ดำเนินการในการจัดหาที่ดินสาธารณประโยชน์ พื้นที่ 1,246 ไร่ 95 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 6 ถนนเหนือคลองเขาพนม ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ห่างจากตัวจังหวัดเป็นระยะทาง 25 กิโลเมตร ปัจจุบัน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ สังกัดสถาบันอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยมีเอกลักษณ์เป็นแหล่งบริการวิชาชีพ และอัตลักษณ์ ทักษะเด่น เน้นบริการงานสังคม บริหารงานโดย นางประนอม อาจหาญ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายแดนทวี มานะจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และฝ่ายบริหารทรัพยากร นางวิไลวรรณ แก้วถาวร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ผลงานและกิจกรรมเด่น ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ปีการศึกษา 2556 ได้รับรางวัลชนะเลิศ หน่วย อคท ดีเด่นระดับภาค ภาคใต้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 หน่วย อคท ดีเด่นระดับชาติ ปีการศึกษา 2558 วิทยาลัยผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2559 รางวัลโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนี้ ประเภทที่ 4 ชุมชนที่ได้รับความรู้จากสถานศึกษา และใช้ได้ผลดีเด่น ได้แก่ ชุมชนบ้านควน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ปี 2567 ประเภทที่ 5 โรงเรียนได้รับความรู้จากสถานศึกษา และใช้ได้ผลดีเด่น ได้แก่ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ระดับประเทศ ประเภทที่ 6 โรงเรียนที่ได้รับความรู้จากวิทยาลัยใช้ได้ผลดีเด่น โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ระดับประเทศ ปี ประเภทที่ 6 โรงเรียนที่ได้รับความรู้จากวิทยาลัยใช้ได้ผลดีเด่น โรงเรียนบ้านกอตง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ปี 2563 นักเรียนนักศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปี 2566 สมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่นระดับชาติ ได้แก่ วิทยาลัยมีการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระบบปกติมี 4 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ กลุ่มผลิตพืช กลุ่มผลิตสัตว์ กลุ่มผลิตภัณฑ์เกษตร กลุ่มช่างเกษตร กลุ่มธุรกิจเกษตร สาขาวิชาประมง สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท อสกช เป็นรูปแบบการศึกษานอกระบบ แบบมีชั้นเรียน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ด้านอาชีพเกษตรกรรมสำหรับประชาชนที่ต้องการมีทักษะอาชีพ และเพิ่มวุฒิการศึกษา โครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา ผู้เรียนจะเรียนร่วมไปกับมัธยมศึกษาตอนปลาย และอาชีวศึกษา เมื่อจบหลักสูตร 3 ปี ผู้เรียนจะได้รับวุฒิมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.6 และ ปวช พร้อมกัน ปัจจุบันวิทยาลัยได้จัดการศึกษาร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เปิดสอน 6 สาขาวิชา ดังนี้ ระบบปกติจำนวน 1 สาขาวิชา ได้แก่ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ระบบทวิภาคีจำนวน 4 สาขาวิชา ได้แก่ พืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ การจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ เทคโนโลยีภูมิทัศน์ รูปแบบการเรียนการสอนแบบพบกลุ่มจำนวน 1 สาขาวิชา ได้แก่ เกษตรศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอบรมหลักสูตรนอกระบบอื่น ๆ ได้แก่ หลักสูตรการฝึกอบรมอาชีพเกษตรกรรมระยะสั้น เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงโคเนื้อ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การแปรรูปปลาดุก การเกษตรผสมผสาน การสร้างผู้ประกอบการใหม่ แปรรูปผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมัน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer และหลักสูตรอื่น ๆ ตามความเหมาะสมและความต้องการของชุมชน
I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดิการ 1. มีทุนการศึกษาต่อเนื่อง 2. มีกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ 3. มีค่าอุปกรณ์การเรียนตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ 4. นักเรียนโครงการปฏิรูปเกษตรเพื่อชีวิต มีสวัสดิการ อยู่ประจำทำโครงการ มีหอพัก อาหาร ไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ได้ดำเนินการจัดพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีกิจกรรมในหลักสูตรและนอกหลักสูตรดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้การผลิตเห็ด ศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้การผลิตไบโอดีเซล ศูนย์การเรียนรู้สมาร์ทฟาร์ม เป็นต้น จากที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการยืนยันได้ว่า คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน นักศึกษา ทุกคนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ต่างมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยน้อมนำและประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้านการเกษตร และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน และปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า งานเด่น เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทาง Facebook งานประชาสัมพันธ์ วสทกระบี่ TikTok เกษตรกระบี่ และ YouTube วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่